หัสตะกร้าสี่สิบสี่ค่ะ รหัสตะกร้าเบอร์สิบห้าไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบสี่อันนี้กระดุมหน้านะคะ นะคะ ไปกันไวๆทวนให้ รหัสตะกร้าเบอร์สิบหกค่ะ ไซส์เสื้อเบอร์ สี่สิบค่ะ รหัสตะกร้าเบอร์สิบหกไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบค่ะ รหัสตะกร้าเบอร์สิบหกไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบนะคะ อ่าทวนนะสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะคะ ใครไม่มั่นใจ เขียนรหัสตะกร้าทักเข้ามาขอดูรูปได้ ใครไม่มั่นใจเขียนรหัสตะกร้าทักเข้ามาขอดูรูปได้ค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้ขอเอาสิบสี่ สิบ นี่ นะคะ ใครไม่มั่นใจนะคะ ทักเข้ามาขอดูรูปเพิ่มเติมได้ ตอนนี้ไปถึงรหัสที่สิบหกแล้วเนาะ ต่อไปรหัสที่สิบเจ็ดนะคะ ใครไม่มั่นใจนะคะ ทักเข้ามาขอดูได้ แต่จำรหัสให้เฟิร์นนิดนึง จำรหัสตะกร้าให้เฟิร์นนิดนึงนะคะ ต่อไปรหัสตะกร้าเบอร์สิบเจ็ดค่ะ รหัสตะกร้าเบอร์สิบเจ็ดไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบค่ะ รหัสตะกร้าเบอร์สิบเจ็ดไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบค่ะ รหัสตะกร้าเบอร์สิบ รหัสตะกร้าเบอร์สิบแปดค่ะ โทษนะลูกค่ะ รหัสตะกร้าเบอร์สิบแปดไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบสองค่ะ รหัสตะกร้าเบอร์สิบแปดไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบสองค่ะ รหัสตะกร้าเบอร์สิบเก้าค่ะ ตาย รหัสตะกร้าเบอร์สิบเก้าค่ะ ไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบหก รหัสตะกร้าเบอร์สิบเก้าค่ะ ไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบหก รหัสตะกร้าเบอร์สิบเก้าไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบ สี่สิบหกค่ะ รหัสตะกร้าเบอร์ยี่สิบค่ะ รหัสตะกร้าเบอร์ยี่สิบไซส์เสื้อเบอร์สามสิบแปดที่รัก รหัสตะกร้าเบอร์ยี่สิบไซส์เสื้อเบอร์สามสิบแปดนะคะ ใครไม่มั่นใจอยากดูเพิ่มเติมลูก ต่อไปค่ะ รหัสตะกร้าเบอร์ยี่สิบสองนะคะ ไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบสี่ค่ะ รหัสตะกร้าเบอร์ยี่สิบสองไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบสี่ค่ะ รหัสตะกร้าเบอร์ยี่สิบสองไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบสี่ค่ะ รหัสตะกร้าเบอร์ยี่สิบสามนะคะ ไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบค่ะ รหัสตะกร้าเบอร์ยี่สิบสามไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบค่ะนะคะ รหัสตะกร้าเบอร์ยี่สิบสี่ไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบสี่ค่ะ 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 ไปแล้วนะ นะคะ สี่ ยี่สิบสี่ตัวแล้วลูกค้าอีกสิบกว่าตัว อีกสิบกว่าตัวเท่านั้น นะคะ สิบกว่าตัวเท่านั้น นะคะ สิบเท่าไหร่ละ ยี่สิบสี่ละ ยี่สิบสี่ อ๋อ ยี่สิบสี่ยังเหนื่อยขนาดนี้ ยี่สิบสี่ โอเค ยี่สิบสี่นะคะ แป๊บนึงนะ หายี่สิบห้าให้ก่อน ยี่สิบห้าอยู่ไหนอ่ะ อ้าว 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 ยี่สิบสี่หรือยี่สิบห้าไปไหนข้ามเลขอย่างข้ามเลขยังไงวะเนี่ย ยี่สิบสี่ อ่ะ ยี่สิบสี่อ่ะ ต่อไปค่ะ รหัสตะกร้าเบอร์ยี่สิบห้าค่ะไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบหก รหัสตะกร้าเบอร์ยี่สิบห้าไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบหกค่ะ รหัสตะกร้าเบอร์ยี่สิบหกค่ะไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบค่ะรหัสตะกร้าเบอร์ยี่สิบหกไซส์เสื้อสามสิบหก สามสิบแปดได้ยี่สิบหกไซส์เสื้อเบอร์ S นะคะสามหก สามแปดใส่ได้ รหัสตะกร้าเบอร์ยี่สิบเจ็ดค่ะไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบที่รักรหัสตะกร้าเบอร์ยี่สิบเจ็ดไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบค่ะ รหัสตะกร้าเบอร์ยี่สิบแปดค่ะไซส์เสื้อสี่สิบเหมือนกันยี่สิบเจ็ด สี่สิบ ยี่สิบแปด สี่สิบค่ะ รหัสตะกร้าเบอร์ยี่สิบแปดนะคะ โอเค นะคะ ยี่สิบแปดแล้วทุกคน ยี่สิบแปดละ ยี่สิบแปดละ ยี่สิบแปดละนะคะ เออยี่สิบเก้า ง่วงนะคะสวัสดีค่ะรหัสตะกร้า ไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบสองค่ะรหัสตะกร้าเบอร์ยี่สิบเก้าไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบสองค่ะ รหัสตะกร้าเบอร์สามสิบค่ะไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบค่ะ รหัสตะกร้าเบอร์สามสิบไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบนะคะ รหัสตะกร้าเบอร์สามสิบเอ็ดค่ะไซส์เสื้อเบอร์สามสิบแปดค่ะ รหัสตะกร้าเบอร์สามสิบเอ็ดนะคะใครจะรับกดที่ตะกร้ามุมล่างแล้วกดเลขสามสิบเอ็ดค่ะไซส์เสื้อเบอร์สามสิบแปดค่ะตัวนี้ นะคะไซส์เสื้อเบอร์สามสิบแปด นะคะ ไปแล้วลูกค้าเหลืออีกแค่ไม่กี่เบอร์แล้วนะคะ ใครจะรับอันนี้คือการทวนให้ราคาเดียวกันเก้าเก้าเก้าที่รักราคาเดียวกันเก้าเก้าเก้า นะคะราคาเดียวกันหมดเลย ให้ราคาเดียวกันหมดเลยนะคะ ให้ราคาเดียวกันหมดเลยนะคะ ยี่สิบเท่าไหร่ละสามสิบเอ็ดละ ต่อไปนะคะรหัสสิบหก รหัสตะกร้าเบอร์สามสิบสองค่ะไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบหก รหัสตะกร้าเบอร์สามสิบสองค่ะ ไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบหกนะคะสามสิบสองไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบหกค่ะ รหัสตะกร้านะคะเดี๋ยวนะ รหัสตะกร้านะคะเบอร์สามสิบสามค่ะ ไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบสองรหัสตะกร้าเบอร์สามสิบสามไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบสองค่ะ สามสิบสามไซส์เสื้อสี่สิบสองนะลูกค้า นะคะต่อไปรหัสตะกร้าเบอร์ สามสิบสี่ค่ะ รหัสตะกร้าเบอร์สามสิบสี่ไซส์เสื้อเบอร์สามสิบแปดค่ะ รหัสตะกร้าเบอร์สามสิบสี่ไซส์เสื้อเบอร์สามสิบแปดค่ะ นะคะ รหัสตะกร้าเบอร์สามสิบห้าค่ะไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบหก รหัสตะกร้าเบอร์สามสิบ ห้าไซส์เสื้อเบอร์สี่สิบหกค่ะแล้วก็รหัสตะกร้าเบอร์สามสิบหกไซส์เสื้อเบอร์สามสิบแปดค่ะ รหัสตะกร้าเบอร์สามสิบหกไซส์เสื้อสามสิบแปดสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกท่านมากนะคะ เหนื่อยมากแต่สนุกจริงๆสวัสดีค่ะ วันนี้ที่เอามาทั้งหมดจะเป็นเสื้อลูกไม้ผ้าคอตตอนมีด้วยกันทั้งหมดสามยี่ห้อนะคะไม่ว่าจะเป็นสิริอาภรณ์อิงกับออยหรือว่าพิงค์แล้วแต่งานเลยแต่ละรุ่นแต่ละแบบมีแค่อย่างละหนึ่งตัว แต่ละรุ่นแต่ละแบบมีอย่างละหนึ่งตัววันนี้มีทั้งหมดสี่สิบรหัส คิดว่าอาจจะไปไม่ถึง คิดว่าอาจจะไปไม่ถึง นะคะอ่ะเริ่มกันเลยนะคะขออนุญาตนะคะเข้ามาแล้วช่วยกดแชร์กด เคาะหัวใจกดแชร์ให้แม่ค้าหน่อยเพราะว่า เสื้อราคาดีมากใครเคยใส่เสื้อลูกไม้ผ้าคอตตอนจะรู้ดีว่านะคะเสื้อลูกไม้ผ้าคอตตอนเป็นอะไรที่แพงมากทุกคนขายกันพันหกพันเจ็ด ขายกันพันหกพันเจ็ดจริงๆนะคะวันนี้เฟิร์นเอามาเซลล์ให้ไปที่ตัวแรกเลยนะคะขออนุญาตไปค่ะตัวนี้เป็นเสื้อลูกไม้ผ้าคอตตอนของอิงกะออยค่ะ รหัสเบอร์หนึ่งค่ะนะคะเบอร์หนึ่งค่ะ กดที่ตะกร้าเลขหนึ่งได้เลยค่ะ นะคะตัวนี้ของอิงกะออยค่ะเบอร์สี่สิบสี่ที่ราคาเป็นเสื้อลูกไม้ผ้าคอตตอนนะคะเบอร์สี่สิบสี่ค่ะเป็นแขนสามส่วนคอกลมแบบสวมข้างในเป็นเนื้อผ้าเอ่อเป็นซับในผ้าลินินนะคะเบอร์หนึ่งใครจะรับเก้าเก้าเก้า แล้วบางท่านได้คูปองส่วนลด TikTok ถูกกว่านั้นอีกที่รักเก้าเก้าเก้านะคะใครจะรับนะคะเก้าเก้าเก้าที่รัก เก้าเก้าเก้าค่ะเก้าเก้าเก้ารหัสเบอร์หนึ่งนะคะขออนุญาตเขียนให้ ตัวนี้รหัสเบอร์หนึ่งค่ะที่ราคาติดสติกเกอร์นะคะใครใครจะรับนะคะกดที่ตะกร้านะคะแล้วก็กดชำระเงินที่เบอร์หนึ่งได้เลย เก้าเก้าเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะตัวนี้เป็นเสื้อลูก นะคะสวัสดีค่ะมาดึกเนาะ มาดึกจริงๆมาดึกจริงๆมาดึกมากไหนขอดูหน่อย อืม นะคะ ตัวนี้เก้าเก้าเก้าที่ราคาเก้าเก้าเก้าเบอร์หนึ่งใครจะรับกดได้เลยเก้าเก้าเก้านะคะตัวนี้เป็นผ้าลินินของยี่ห้ออิงกะออยใครใส่อยู่แล้วจะรู้ดีว่าอิงกะออยจะเป็นตัวแพงเป็นเอ่อเป็นลูกไม้ผ้าคอตตอนข้างในจะเป็นซับลินิน ลินินเนี่ยใส่แล้วเย็นที่ราคาลินินใส่แล้วเย็น อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งค่ะวันนี้มีสี่สิบเบอร์ค่ะ เอ่อเบอร์สี่สิบสี่ขนาดไซส์คือสี่สิบสี่ที่รักใครใส่สี่สิบสี่นะคะเอาไปได้เลยไม่ผิดหวัง เก้าเก้าเก้าจาก หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ กดที่ตะกร้าเราเลือกเบอร์หนึ่งนะคะเก้าเก้าเก้า นะคะตัวนี้เบอร์หนึ่งค่ะรหัสเบอร์หนึ่งนะคะ เสื้อเบอร์สี่สิบสี่ค่ะไซส์สี่สิบสี่ที่รักจ๋านะคะแต่เป็นสินค้าราคาเบอร์หนึ่งอ่ะตัวแรกไปนะคะให้ราคาเดียวค่ะมาเซลให้ ให้ราคาเดียว <laughs> เดียวราคาเดียวต่อไปค่ะเป็นอิงกับออยค่ะเบอร์สามสิบแปดค่ะมันที่รักตัวต่อไปเป็นสีแดงค่ะแดงเชอรี่เบอร์สามสิบแปดเบอร์สามสิบแปดค่ะตะกร้าเบอร์หนึ่งหมายเลขสองได้เลย ตะกร้าเบอร์หนึ่งหมายเลขสองได้เลยค่ะ นะคะเป็นแดงเชอรี่แขนสมส่วนที่รักค่ะซับในค่ะเป็นผ้าลินินอันนี้ตัวนี้ไซส์สามสิบแปดนะคะขออนุญาตไปต่อ